สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันนะคะเราพบว่าเด็กนะคะมีภาวะสายตาสั้นนะคะเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีนะคะ วันนี้นะคะจะมาขอนำเสนอเลนส์ชะลอสายตาสั้นในเด็กค่ะ ตัวโครงสร้างของเลนส์นะคะถูกออกแบบมาเพื่อลดกำลังการเพ่งในเด็กนะคะทำให้เด็กมองภาพได้คมชัดมากยิ่งขึ้น โดยมีการใช้สายตาที่น้อยลงค่ะ ตัวเลนส์นะคะถูกออกแบบมาเพื่อชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นในเด็กนะคะทำให้ค่าสายตาเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ช้าลงค่ะ แต่ไม่ได้มีผลทำให้ค่าสายตาสั้นที่เป็นอยู่ลดลงค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ทางร้านนะคะ มีขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 แบรนด์ค่ะ แบรนด์แรกนะคะเป็นของ Essilor นะคะ มีด้วยกัน 2 รุ่นค่ะ รุ่นแรกชื่อ Myopilux Plus นะคะ รุ่นที่ 2 ชื่อ Stellate ค่ะ แบรนด์ที่ 2 นะคะเป็นของ Zeiss นะคะ มี 2 รุ่นด้วยกันเหมือนกันค่ะ รุ่นแรกนะคะชื่อ Myovision ค่ะ รุ่นที่ 2 นะคะชื่อ MyoKit ค่ะ แบรนด์ที่ 3 นะคะชื่อ Hoya ค่ะ รุ่นนะคะก็คือ MyoSmart ค่ะ แบรนด์ที่ 4 นะคะเป็นของ Rodenstock นะคะ ชื่อรุ่น Micon ค่ะ หากท่านใดนะคะสนใจอยากสอบถามตัวเลนส์เพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทางหน้าร้านนะคะ หรือสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทาง inbox ได้เลยค่ะ